สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ PUPAE TOYS อีกครั้งนึงนะคะ เย้ วันนี้ก็จะมา REVIEW ค่าย come4arts นะคะ Corner Bar Series 1 นะคะ เป็นตัวสีพิเศษนะคะ Limited ขายที่งาน QTX เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ว่าเป็นแบบไหนเนาะ นี่เพิ่งได้มาสดๆเลย เพิ่งได้มาแบบโอ้โหยังร้อนอยู่เลยเนี่ย ยังร้อนอยู่เลย เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยเนาะ โอเค อันนี้เป็นซีรีส์เหมือนแบบกันฝนกันฝนนี่ นี่ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้มันจะมา มีเป็นคู่กันนะ มีซอง โอเค เรามาดูกัน ชุบ อ้าว สองตัวนะ ตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชาย เดี๋ยวเรามาแกะตัวผู้หญิงก่อนเลยดีกว่าเนาะ นี่ นี่เป็นสีพิเศษเลย ชึบ ชัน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  นี่น่ารักอ่ะ น้องจะ เราลองแกะกันแกะกัน ชึบชึบชึบ โอเค ใส่หัวก่อน นี่ ประมาณ อันนี้ข้างในไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ ใช่ มีกางเกงในด้วย แต่เราเพิ่งเคยเห็นกางเกงใน ทำไมน้องใส่กางเกงในด้วย น่ารักเชียว โอเค เดี๋ยวเรามาดูโดยรวมก่อนนะ นี่เป็นเสื้อกันฝนนะ อันนี้มาแบบต้อนรับหน้าฝนเลย เราใส่หัวก่อน เราใส่หัวให้น้องก่อน เอ๊ะ นี่หัว ผมนางขยับได้ด้วยอ่ะ แต่เหมือนซีรีส์เก่าขยับได้ป่ะน้องจำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองไปขยับดู นี่เป็นชุดกันฝน เขียนว่าอะไรอ่ะ OME คืออะไรเอ่ย นี่มีสกรีนแล้วก็มีสกรีนข้างหลังด้วย น่ารักมาก สวย อันนี้ไม่แน่ใจเรืองแสงไหม เดี๋ยวเราต้องลองปิดไฟดู เรืองแสง ถ้าเรืองแสงจะเด็ดมาก หรือว่าสะท้อนแสงก็จะเด็ดมาก อันนี้รองเท้า น้องน่ารักนะ เดี๋ยวลองใส่หมวกสิ มีใส่หมวกแล้วน่ารักจังเลย เอ๊ะเอาผมเข้าไป เอ๊ะ ชึบชึบ ถ้ามีร่มหน่อยนี่แบบดีเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรให้ อีกในนี้ ชึบ มีอะไรแถมมาให้บ้าง อ๋อ ก็จะมีเป็นข้อมือ ข้อมือ ข้อมือ แล้วก็มือเปลี่ยน มือเปลี่ยนหนึ่งคู่ มือเปลี่ยนหนึ่งคู่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่ข้อมือให้น้องกันดีกว่า ชึบ ใส่ไปก่อน อ่ะ ใส่ไปก่อนนะชึบ โอเค โอเค ยืนรอก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวผู้ชายกัน ชะดาน ชึบ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น น้องผู้ชายที่ใส่เสื้อ สีครีมแล้วก็ เป็นตัว secret ด้วย ตัว secret ที่เป็นเรืองแสงตัวนี้ นี่ขึ้นรูปไปให้นะ ตัว secret ก็เป็นตัวนี้แหละ แต่เป็นตัวเรืองแสง ของซีรีส์หนึ่งนะ มาดูกันชะดาน เราใส่เป็นชุดสีขาวเหมือนกัน โอเค รองเท้าเหมือนกันเลย ไม่ต่างกัน แต่ของผู้หญิงอะเขาจะเป็นแบบผูกเชือกปมแบบนี้ ดูนะ เห็นไหม นี่ ของผู้ชายเขาจะแบบเป็นแบบเก็บเชือก แต่ของผู้หญิงอะเป็นแบบปล่อยเชือกมาข้างๆ เห็นไหม รองเท้า นี่ ถุงเท้าผู้หญิงสั้นกว่า ถุงเท้าผู้ชายยาวกว่านะ โอเค ตรงนี้มันเป็นตีนตุ๊กแกนะ แกะได้ เนี่ย เปิดได้ สกรีนเหมือนกัน สกรีนเหมือนกันเลย เดี๋ยวเราให้ยืนคู่กันก่อน แต่รู้สึกว่าเสื้อคลุม ของผู้ชายจะยาวกว่านะคะ ที่เป็นชุดกันฝนนะ แต่ของผู้หญิงจะสั้นกว่า เห็นไหม ถ้าเทียบกัน นะคะ เนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูของแถมของตัวผู้ชาย มีอะไร โอเค เป็นกำไลกับนิ้วเลิฟ เป็นกำไลกับนิ้วเลิฟ นี่นะ โอเค กำไลของผู้ชายเป็นแบบธรรมดานะ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวเราแบบมาลองใส่ กำไลก่อนนะ ปึ๊บ เข้าไป โอเค โอเค ยืนคู่กัน อันนี้มีน้องชมพู่มานั่งให้กำลังใจอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน นี่ ก็โอเคนะ น่ารักดีอ่ะ จริงๆ ถ้าไปทำเขานิดนึงนี่ อย่างกับเฮลบอยเลยอ่ะ เขาขึ้นมาอย่างเงี้ย สีแบบสีตัวใช่เลย สีตัวใช่เลย ก็เอาไปเล่นกับตัวอื่นได้นะคะ ตัวชุดกับผ้ากันฝนนี้ ก็เป็นซีรีส์หนึ่งที่เป็น สี limited นะคะ แล้วก็เป็นสีพิเศษเนาะ โอเค อันเนี้ยเอาน้องชมพู่มาเปรียบเทียบให้ดู เพราะว่าจริงๆอาจจะบอกว่า ตัวน้องที่หน้าเหมือนพี่ชมพู่เนี่ย เขาแบบ สะท้อนแสงดีมากเลย เดี๋ยวเป้ปิดไฟให้ดู ปึ๊บ เห็นไหม ชุดเขาแบบสะท้อนแสงดีมากเลย ตัวเสื้อกันฝนนะคะ แต่อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ เห็นไหม แล้วก็ตัวสกรีนข้างหลังเนี่ย สวยมาก นี่ เห็นไหม สวยมาก เดี๋ยวเราลองมาถอดแล้วลองเล่นดูเนาะ โอเค เปิดไฟ มาให้น้อง ให้พี่ชมพู่เขาถอดเสื้อกันฝนนิดนึง แต่เขาหน้าเหมือนพี่ชมพู่จริงๆเนาะ ดูสิ เหมือนเลยอะ หน้าเหมือนเนาะ เนี่ย โอเค แล้วก็ใส่รองเท้าอันนี้ด้วยอะ เหมาะมาก โอเค เราลองเปลี่ยนดู ชึบ ลองเปลี่ยนเสื้อกันฝนดู อ๋อ มาถอดของตัวผู้ชายดีกว่า ชึบ จะถอดเสื้อกันฝนนี่ต้องปลดมือตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาจะทำเหมือนกับจ้ำตรงนี้เอาไว้อะ ชึบ เอ๊ะ นี่มัน ท่านี้มันคุ้นๆไหม ท่านี้มันคุ้นๆไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองให้พี่ชมพู่ใส่ชุดนี้ดูสิ สวยไหม โอ้ยน่ารักนะ ดูดิ ก็น่ารัก อุ้ยบอกว่าเหมาะเลยอะคือเข้ากับรองเท้ามากเลย ดูดิ รองเท้าได้ ชุดได้ ดีงามจ้า อ่ะ มาให้คุณผู้ชายเขาใส่เสื้อของพี่ชมพู่บ้าง นี่ ชแดงก็เท่ไปอีกแบบนึงนะ อารมณ์เหมือนนักมวยเลยขึ้นสังเวียน หรือว่าเหมือนคนโรคจิต แต่เหมือนนักมวยนะ ขึ้นสังเวียน เอ้ยโย ลองมาส่องไฟกันสิ เท่เลยอ่ะ จัดว่าเท่เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ สีพิเศษ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ อันนี้มีขายที่แค่เฉพาะในงาน QTX เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็นสีพิเศษนะ แต่จริงๆก็เหมาะมากเลยนะ แบบ เอาไปเล่นกับตัวอื่นได้ด้วยอ่ะ สวยดี ใครเป็นแฟนคลับของค่ายนี้น่าเก็บสะสมไว้นะคะ มันจะได้แบบครบซีรีส์ด้วย แล้วก็หยันก็ทำมาแบบเป็น limited แบบเฉพาะขายเฉพาะในงานเนี้ย คือถ้าเราไปสุ่มเราก็จะไม่ได้ตัวพวกนี้อยู่แล้วนะคะ พวกนี้จะเป็นแบบสีพิเศษอะไรเงี้ยที่มีขายเฉพาะในงานเท่านั้น ก็เท่ดีนะ อุ๊ยน่ารักอะดูดิ ขี่รถท่ามกลางสายฝนปื้นๆ เนี่ยน่ารักอะแบบปุ๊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 บขี่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยท่ามกลางสายฝนอะ ดูสิ น่ารักมากเลยอะ น่ารักมาก เหมาะกับเป็นซีรีส์เป็นสีพิเศษแบบที่ต้อนรับแบบ หน้าฝนซีซั่นนี้มากเลยอ่ะ น่ารักมาก งาม โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ กับสีพิเศษตัวนี้เนาะที่มีขายเฉพาะที่งาน QTX เท่านั้นเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตัวต่อไปเป็นอะไรในคลิปหน้าเนี่ยติดตามชมกันได้ในช่องนะคะ หรือไม่ก็ในแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันนะคะ ฝากให้กำลังใจปูเป้ในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ ทุกคน บ๊ายบาย